ชะตากรรมของนายเอกชัยครับผู้ชมครับชู้คนที่3หรือว่าโลกใบที่3ของนางสาวพรเนี่ยครับผู้ชมโอ้โหล่าสุดนี้ดูเหมือนว่าจะงานเข้าซะแล้วครับนายเอกชัยอาจจะตกงานครับผู้ชมครับจำได้ไหมครับนายเอกชัยหรือว่าชู้คนที่3คือคนที่มีคลิปหลุดออกมาว่ากระหนุงกระหนิงอยู่บนรถกระบะกับนางสาวพรแล้วก็ไปเดินสายออกรายการต่างๆคนนั้นแหละครับที่มีการไหว้ขอขมาแม่ของนายใหม่บอกว่าผมไม่รู้จริงๆว่าพรเนี่ยมันมีผัวอยู่แล้วนะครับไม่รู้จริงถ้ารู้ก็จะไม่ยุ่งนะครับผู้ชมปรากฏว่าล่าสุดนี้ครับนายเอกชัยนะครับเครียดมากครับผู้ชมเปิดเผยกับนักข่าวว่าเฮ้ยซึ่งต้องบอกว่านายเอกชัยเนี่ยเป็นพยานอีกคนหนึ่งนะเป็นพยานสำคัญในคดีนี้อีกคนหนึ่งนะครับคือเขาบอกว่าเขามีความเครียดมากครับและที่สำคัญคือเครียดกับเรื่องที่เกิดขึ้นไม่พอเครียดแล้วก็รู้สึกผิดนะครับกับครอบครัวของนายใหม่มาก ขณะที่ที่บริษัทเจ้านายนายเอกชัยบอกกับนายเอกชัยว่าคาดโทษไว้แล้วนะถ้ายังเดินสายออกรายการอีกเนี่ยจะไล่ออกครับคุณผู้ชมนี่เนี่ยครับผลแห่งการกระทำที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันร้ายแรงและส่งผลกระทบเป็นวงกว้างมากนะนางสาวพรต้องบอกแบบนี้เนี่ยครับนายเอกชัยบอกถูกเจ้านายคาดโทษครับถ้ายังเดินสายออกรายการอยู่เขาจะไล่ผมออกแล้วเพราะมันเสียงานจึงไม่ขอให้สัมภาษณ์ใดๆอีกแล้วครับคุณผู้ชมนี่นายเอกชัยนะเห็นว่านางสาวพรก็ติดต่อไปอยากจะให้เป็นพยานเหมือนกันเพราะนายเอกชัยเนี่ยในคืนที่ใหม่โดนอุ้มเนี่ยเป็นคนเข้าไปที่บ้านนะครับนี่ปรากฏว่าล่าสุดนี้เดือดร้อนครับคุณผู้ชมหลังจากออกมาเปิดโปงออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับนางสาวพรแล้วมันเป็นข่าวใหญ่ทางบริษัทเขาเสื่อมเสียโดยเฉพาะไอ้คลิปหลุดที่มันออกมาเนี่ยเสื่อมเสียครับ